ครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้เราก็จะไปใส่ ดักหนูกันนะ FC เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยดักหนูกันนะฮะเราเดินทางไปด้วยกันเลยครับผมไป
อุปกรณ์ดักหนู
อุปกรณ์ดักหนูนะฮะ FC
บ่วง
บ่วงนะครับเรียกว่าบ่วงดักหนูนะ FC ไปกันเลย ก็จะมีบัวนะครับ FC เนาะ บัวกินหญ้าอะไรนะ กินตอหญ้านะฮะตอเฟืองนะตอฟางนะฮะเนาะ นะฮะหลายตัวเลย นะครับ เราก็จะมาดักหนูกันที่ป่านี่นะฮะเนาะ ใส่บ่วงที่ป่านี่ ที่นี่ครับริมสระริมอะไรต่างๆนี่นะ FC ครับไม่รู้ว่าใครทำอะไรนะพอดีมาเจอ นี่นะครับมีมอไซค์แล้วก็มีท่ออะไรนะฮะเนี่ย มีเห็นวัวนะครับโอ้ธรรมชาติจริงๆบ้านนอกบ้านทุ่งนานะฮะบ้านทุ่งนา ไปดูกัน ทำทีมดูอย่างนี้ครับ มีรถนะ เอ้ยสากว้างมากเลยนะ FC นี่กำลังขุดสระอยู่นะ FC บ่ออะไรต่างๆด้วยฮะ ก็ขุดลงไปลึกๆก็จะมีน้ำนะครับซึมขึ้นมา
3 เมตร 3 เมตรลึก 3 เมตร
3 เมตรนี่ครับประมาณ3 เมตรได้นะฮะเนาะ นะฮะ เราไปดูว่าอยู่ที่ไหนนะครับมี ทำอะไร หลังจากขุดมาได้ประมาณหนึ่งก็พักนะฮะ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับที่ใส่ดักหนูนะฮะ ครับ แล้วนะฮะ มีใครบ้าง มาเจอพอดีนะฮะ ก็ตรงนี้มีร่มนะฮะ โอ้โหอุปกรณ์กับข้าวนะฮะซี ข้าวห้อยอย่างนี้เลยนะฮะทำป่า ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว อันนี้เตรียมมาลองพื้นนะ FC เนาะ นั่งพื้นนะ
วางไว้แล้ว ปิดแล้ว
นี่นะครับผมก็นั่งนะครับผมเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจ้า
เจ้านะครับ
เจ้าเจ้า
เจ้านะครับผม นะครับ
ของซ้ายของซ้าย
นี่เจ้าของ สระนะครับ
เจ้าของสระ
เป็นยังไงครับผม
หน่วยละ40,000 บาท
หน่วยละ40,000นะครับผมเนาะ
40,000 บาท
ครับ แล้ว วางโครงการยังไงต่อไปครับ
การก็จะปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกตามหลังสระทำไรนาส่วนผสมแล้ว
อ๋อทำไร่นาส่วนผสมนะครับ เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง
ใช่ครับผม
ตามห้อยนายหลวง
ตามรอยนายหลวงนะครับผมเนาะนะฮะ โอเคนะครับผม
ตามรอยนายหลวงเราโอเคเลย
ครับผมเนาะ ในอนาคตคงจะเห็นกันนะครับ ตอนนี้นะฮะกำลังขุดบ่อสระอยู่นะครับผมเนาะเพื่อที่จะ
ครับ
ปลูกอะไรต่างๆว้าวนะครับเนาะ ฝังแล้วนะฮะ นี่นะขุดแล้วนะดำเนินการต่อแล้วนะ FC สองคนนี้ก็กำลังหารอยหนูกันนะฮะเรา ว้าวว้าวนะครับผมเนาะ ฮะ ขุดแล้วนะ นี่นะครับ FC เนาะก็กำลังหานะครับรอยหนูนะครับ ทางถนนมีหนูมา ว่ามาทางไหนนะครับ เราจะดักไว้นะฮะเนาะ ตามนี้เลยนะฮะ FC นี่ฮะ หนูแถวนี้เยอะนะครับ หนูแถวนี้เยอะนะฮะ เจอไหม นะฮะ ก็เจอไหม เจอไหมเจอปะ
ตายกับเบิ้งนั่นผมเห็นเขาด่านหนู
ฮะ ไหน
ฟองหนูเล่นน่ะเห็นอยู่
นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ถนนคนหนูเดินนะครับ ถนนหนูเดินนะฮะ
ใช่เป็นต้องพูดยาวๆหน่อยไหม
ฮะ นี่นะครับถนนคนหนูเดิน ถนนหนูเดินนะครับ ผมยาวไปนู่นนะฮะเนาะ ยาวไปนู่นตรงนี้เลย ก็จะมีรอยหนูอยู่ ไปนู่นหนู ให้เห็นเลยนะ FC
หนูวะถามเขาด้วย
เนี่ยฮะ นู่นนะครับผม เนี่ยครับหนูนานะครับ ผมหนูนานะครับ นะครับไปนู่นถนนนะ FC ไปเถอะแล้วว่าคุณเลียว นี่ก็จะใส่ไปแล้วนะ FC นี่เรามาดูวิธีการ ดักหนูกันนะ FC อุปกรณ์ดักหนูก็มีแล้วนะ FC เนาะ ตาเห็นรอยมันไหม FC ก็จะใส่ตรงนี้เลยนะฮะเนาะ ฮะ FC ก็ดักหนูไว้ตรงนี้ บ่วงหนึ่งนะ FC รอยมันมีอยู่แล้วนะฮะรอยทางเดินหนูนะฮะหนูนานะครับผม ก็เสียบไว้แล้ว จุดหนึ่งนะ FC จุดหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็เรามารอดูกันนะครับ เป็นจุดๆไปนะฮะเนาะ เพราะว่าถนน รอยมันมาแล้วเนาะ นี่นะฮะก็ดักไว้นะฮะ นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะ นี่ฮะ
โอ้ยังครับ
นะครับดินมันหนาๆหน่อยนะฮะ FC เนาะ ถ่ายได้นะเสียบได้ไหมเนาะนะฮะ ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเนาะเพราะดินมันแข็งนะครับผมนี่ สามารถทานได้นะครับเครือส้มลมนะฮะ FC เห็นแล้ว มีเขียวบ่มีเขียวไหมฮะกินเลย ได้แล้วจุดหนึ่ง เปรี้ยวจี๊ดเลย เราจะทำสัญลักษณ์ไว้นะเพื่อกันไม่ให้ลืมนะฮะ FC หักไม้สัญลักษณ์ไว้ ไปดูจุดต่อไปนะฮะ FC มาฮะ ดูจุดต่อไป เราจะข้ามไปนะ ไปแล้ว ต่อไป เหยียบไป จุดต่อไปมีไหม ก็อีกจุดหนึ่งนะ FC ต่อไปนะ FC ดักหนูนะครับ เพราะว่า ทางมันมีอยู่แล้วนะฮะ FC เห็นไหม ทางหนูเดินนะฮะมีไปแล้ว ต้องดักตรงนี้ นะครับก็ นี่นะครับ FC วิธี ชาวบ้านนอกบ้านนานะฮะเนาะหนุ่มไทยบ้านนะครับก็ต้องหาหนูหาปลาหาปูกินนะฮะเนาะ ไปแล้วจุดที่สองนะฮะเนาะ จุดที่สอง นะฮะ โอเคได้ไหมนะฮะดินมันอาจจะแข็งนิดนึงนะ FC จุดที่สองนะครับผมลมพัด เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับต้องดักให้ได้นะฮะ FC เสร็จเรียบร้อยนะฮะเนาะจุดที่2ก็ทำสัญลักษณ์ไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หลงให้ลืมนะฮะเนาะ ลืมที่นะครับเวลาจะมาพรุ่งนี้นะครับมาหยามคือมา คอยดูพรุ่งนี้ว่าติดหนูหรือเปล่านะฮะเนาะ โอเคนะครับเนาะก็ไปจุดที่3ต่อ จุดที่3มีไหม จุดที่3ต้องเดินข้ามไปนู่นนะ อันนี้ป่ารกนิดนึงนะ FC ก็ไถรถ เจอไหมครับเราก็ต้องหาดูดีๆนะฮะ ป่าตามนะฮะเนาะ เห็นไหม เจอไหมเจอไหมครับเจอไหม ไม่เจอนะครับผมเนาะ อ๋อเจอไหมครับน่าจะตรงนี้นะฮะเนาะเพราะว่า มีรอยทางเดินอยู่ นะฮะโป่งๆพางๆนะครับ ใกล้ๆฮะ ไปเจอไหม ได้ไหมได้ไหม นี่นะฮะ ก็หา นี่ครับจุดที่3นะฮะเนาะ ก็เจอแล้วนะฮะเนาะ จุดที่3อุปกรณ์ดักหนูนะครับผมเนาะ
คลิปผมไลฟ์สด
ฮะ
ไลฟ์สดผมคลิป
คลิป ก็บรรยากาศรอบๆนะฮะ FC เนาะ เขากำลังสร้างอยู่นะฮะ FC ทุ่งไร่ทุ่งนาฮะเต็มเลยนะ ก็เป็นจุดที่3นะ FC เนาะ ตรงนี้ก็มาดูนะครับว่าจะได้หนูหรือเปล่านะฮะ เสียบไปเอาให้กว้างๆนะครับผม วงให้กว้างๆนะฮะ นี่ครับวงขนาดนี้นะครับ FC หัวหนูมันเล็กนะฮะวงขนาดนี้เองนะฮะเนาะ วงเล็กๆนะฮะโอเคนะฮะ จุดที่3นะฮะ อ๋อ นะครับ นี่นะฮะได้แล้วนะฮะกำลังจะได้แล้วนะฮะ แน่นไหมแน่นไหม นี่ฮะ แน่นว่า ก็ก้มเงยๆนะ FC เนาะหาหนูนะฮะเดี๋ยว ดักหนูไว้ ต้องดึงสองมือนะฮะถึงจะแน่น โอเคนะ ได้ไหมเนาะเรามาลุ้นกันนะสิ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะครับรอพรุ่งนี้นะฮะโอเคนะฮะต้องขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่ว่าได้หรือเปล่านะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกับแมงครับฟู Channel ครับผม